หมอช้างทศพรดูดวงสองราศีงานแน่นแบกภาระเยอะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ถ้าให้เอ่ยถึงชื่อหมอช้างทศพรศรีตุลาชาวเน็ตหลายคนคงต้องคุ้นชื่อนี้เป็นอย่างแน่นอน เพราะหมอช้างถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงในวงการดูดวงเป็นอย่างมากด้วยสไตล์การดูดวงแบบเฉพาะตัวเอง เข้าใจง่ายจึงทำให้ชาวเน็ตชื่นชมและนิยมเข้ามาดูดวงจากเพจหมอช้างเป็นอย่างมาก หมอช้างทศพรศรีตุลาเผยถึงดวงชะตาสองราศีดวงงานแน่นแทบไม่ได้พักในช่วงนี้เป็นราศีที่อยู่นิ่งๆไม่ได้เพราะเป็นจังหวะที่มีอะไรหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันถ้าแยกร่างได้คงทำไปแล้ว การงานต้องรับผิดชอบมากขึ้นดวงไม่ได้อะไรมาง่ายๆต้องแบกรับภาระเยอะเวลาพักผ่อนแทบไม่ค่อยมี สำหรับสองราศีประกอบด้วยราศีกุมในช่วงนี้เป็นราศีที่อยู่นิ่งๆไม่ได้เพราะเป็นจังหวะที่มีอะไรหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันถ้าแยกร่างได้คงทำไปแล้วราศีตุล การงานต้องรับผิดชอบมากขึ้นดวงไม่ได้อะไรมาง่ายๆต้องแบกรับภาระเยอะเวลาพักผ่อนแทบไม่ค่อยมี